นิยายสั้นจบในสองตอน เมียแต่ง อี พี สอง อี พี นี้เสนอเป็นตอนอวสานนะคะ แต่งโดยช่อง เรื่องเล่าชวนฟังค่ะ คินคณิต เด็กกำพร้า ที่มัจฉา และอภิชาติ ได้ขอเขานั้นมาเลี้ยงเป็นลูก เพราะมัจฉาไม่สามารถที่จะมีลูกได้สวัสดีครับคุณแม่ ชายหนุ่ม ยกมือไหว้ผู้เป็นแม่ ที่เลี้ยงดูและส่งเสียให้เขาไปเรียนถึงเมืองนอก เพื่อหวังว่าจะมาสานต่อธุรกิจของครอบครัว ไหว้พระเถอะลูก ตาคิน เดินทางเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหมลูก ผู้เป็นแม่ถามขึ้น นิดหน่อยครับแม่ ปะกลับบ้านกันลูก แม่มีเรื่องราวมากมาย อยากเล่าให้ลูกฟังแล้วทั้งสองแม่ลูกก็ขึ้นรถเก๋งคันสวย ที่มีคนขับ ขับให้นั่งอย่างสบายใจ บ้านหลังใหญ่ พื้นที่ใช้สอยหลายร้อยไร่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ที่ด้านหลังมีทั้งทะเลสาบและสนามกอล์ฟที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ชัดเจน บ้านเรายังเหมือนเดิมนะครับแม่ แต่เขาเงียบไปชั่วครู่ แต่ดูจะเงียบๆไปหน่อยนะครับนี่ผมไปเรียนต่อตั้งห้าหกปี นานพอสมควรนะครับแม่ ก็ตั้งแต่คุณย่าเสีย คุณพ่อก็ล้มป่วยลง นอนติดเตียง เดินเหินก็ไม่ได้ ส่วนคนรับใช้ก็เข้าๆออกๆ เฮ้ย พูดมาแล้วเหนื่อยใจ มัจฉาถอนใจเฮือกใหญ่ เธอพูดเหมือนสำนึกในสิ่งที่ทำในอดีต ที่ทำให้สามีของเธอต้องตรอมใจจนล้มป่วยกลายเป็นอัมพฤกษ์และต้องนอนติดเตียงไปชั่วชีวิต อ้าว แล้วน้าปรางล่ะครับ ชายหนุ่มจำความได้ว่า ก่อนที่เขาจะไปเรียนต่อเมืองนอก แม่บ้านคนใหม่ที่ชื่อปรางทิพย์ได้เข้ามาทำงานพอดี โอ้ย มันตายห่าไปนานแล้วลูก คนกินบนเรือน ขี้รดบนหลังคา อย่าพูดถึงมันอีกเลย พูดมาแล้วอารมณ์เสีย เข้าบ้านกันเถอะ มัจฉาเธอรีบตัดบท แต่ความเป็นจริงแล้ว มันยังไม่จบ มันกำลังจะเริ่มขึ้นต่างหาก ครับคุณแม่ ชายหนุ่มยิ้มงงๆก่อนจะเดินตามมัจฉาผู้เป็นแม่เข้าไปในบ้าน ร่างของชายชราที่ขยับเขยื้อนไม่ได้ สวัสดีครับคุณพ่อชายหนุ่มเข้าไปนั่งข้างๆขอบเตียงพร้อมยกมือไหว้อย่างนอบน้อม อภิชาติตอนนี้เขากลายเป็นชายชราที่นอนติดเตียง หมดซึ่งคราบนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงแนวหน้าของประเทศไทย แต่โชคดีที่ว่าเขามีทรัพย์สมบัติจากรุ่นพ่อรุ่นแม่และเขาเองก็ได้สร้างไว้อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นตึกให้คนเช่าบ้านเช่าหรือแม้กระทั่งตลาดสดหลายแห่ง ทำให้มีรายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ชายชรามองหน้าชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆราวกับมีเรื่องราวค้างคาใจ ที่อยากจะพูดอยากจะบอกให้ทำอะไรให้สักอย่าง คุณผู้หญิงคะ เสียงของดวงจันทร์สาวคนรับใช้วิ่งมาบอกเมื่อมีเด็กสาวหน้าตาสะสวยแต่งตัวบ้านๆมายืนรอพบคุณอภิชาติที่หน้าประตูรั้ว อะไรกันนางจันวิ่งหน้าตื่นมาเชียว คือมีคนมาขอพบคุณผู้ชายค่ะคุณผู้หญิง สาวใช้รีบพูดขึ้นอีกครั้ง เออแล้วเขาได้บอกไหมว่าเป็นใครมาจากไหน สาวใช้ทำหน้างงๆเมื่อเจ้านายตำหนิและต่อว่าไม่ได้บอกค่ะเธอยิ้มแห้งๆ เออแกนี่คราวหน้าคราวหลังก็หัดถามหน่อยนะ มัจฉาพูดด้วยความตำหนิและโมโหออกมา ค่ะค่ะคุณผู้หญิงเออไปบอกให้เข้ามา ได้ค่ะคุณผู้หญิงสาวใช้รีบเดินจ้ำอ้าวมาที่หน้าประตูรั้วเพื่อจะเชิญให้มัดหมี่เข้ามาพบผู้เป็นเจ้านาย นี่เธอ คุณผู้หญิงอนุญาตให้เข้าไปพบได้แล้ว สาวใช้กล่าวด้วยท่าทีที่ไม่ค่อยจะเต็มใจมากนัก ขอบคุณค่ะ มัดหมี่กล่าวตอบ ในห้องรับแขกในพื้นที่บ้านหลังใหญ่ หญิงวัยกลางคนที่หน้าตาไม่ค่อยจะยิ้มแย้มแจ่มใสเท่าไรนัก นั่งอยู่บนโซฟาตัวหนานุ่มเป็นหนังชั้นดี นี่ไง คุณผู้หญิง เสียงสาวใช้กระซิบข้างๆหูเธอ เด็กสาววัยสิบเก้าปีเศษที่แต่งตัวบ้านๆหน้าตาไม่มีสีสันของลิปสติก หรือว่าแป้งเมคอัพแต่อย่างใด แต่ใบหน้าอันจิ้มลิ้มนั้นกลับหมดจดน่าชวนมอง และยิ่งไปกว่านั้นผิวพรรณของเธอ โครงเขาหน้าตาของเธอ คล้ายกับปางทิพย์ผู้เป็นแม่เกือบทั้งหมด ทำให้มัจฉาถึงกับตกใจ แต่เธอก็ต้องแซงทำเป็นเก็บอาการ สวัสดีค่ะ หญิงสาวยกมือไหว้อย่างนอบน้อม เธอมาที่นี่ทำไม มัจฉาเอ่ยถามด้วยความไม่พอใจ หนูมา ก่อนเธอจะเว้นช่วง แล้วก็พูดต่อ หนูมาสมัครงานค่ะ พอดีมีญาติให้เบอร์คุณอภิชาติพร้อมกับที่อยู่ เธอยื่นรูปถ่ายพร้อมลายเซ็นของอภิชาติ สามีของมัจฉาให้เธอดู แต่ความเป็นจริงแล้ว มัดมี เธอมาที่นี่เพื่อที่จะเจอพ่อแท้ๆของเธอ สักครั้งในชีวิต และจะมาล้างมลทินให้กับปรางทิพย์ผู้เป็นมารดา เพราะว่าเธอไม่ได้ต้องการทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติอะไรจากอภิชาติเลย แตกต่างจากมัจฉาที่กลัวสูญเสียทุกอย่าง จริงด้วยสิครับคุณแม่ บ้านเรากำลังต้องการคนช่วยเหลือ ดูแลบ้าน แล้วก็ดูแลคุณพ่อ ชายรูปร่างดี สูงสง่า หน้าตาคมเข้ม แต่งตัวในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาว สีขาว ใส่สบายๆ แต่ดูเรียบและหรูได้เอ่ยขึ้น เมื่อเขาเดินมานั่งลงบนโซฟาอีกตัว ตรงกันข้ามกับมัจฉา แต่ แต่แม่ว่า มัจฉาไม่ถูกชะตากับมัดหมี่เอามากๆ และไม่อยากให้เธอมาอยู่ที่นี่ รับเลยครับแม่ เพราะยังไง เราก็ต้องการคนมาทำงาน และอีกอย่าง เด็กคนนี้ก็เป็นคนรู้จักของคุณพ่อด้วย ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ชายหนุ่มพูดอย่างจริงใจ นั่นสิคะคุณผู้หญิง ดวงจันทร์รีบเสริมขึ้น เพราะเธอนั้นก็ทำงานหนักมาก จึงอยากได้คนมาช่วย สายตาหวานๆของมัดมีทำให้คินคณิตอดที่จะแอบมองเธอไม่ได้ แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ ชายหนุ่มถามขึ้น ฉันชื่อมัดหมี่ค่ะ เรียกสั้นๆว่ามัด ชื่อเพราะดีนะ ชายหนุ่มยิ้มออกมาเบาๆ เออ ตาคิน ว่ายังไงแม่ก็ไม่ขัด นางจันพามันไปขัดผิว ฉันเหม็นคาว มัจฉาพูดแบบเหยียดๆ พลางกวาดสายตาของเธอมองร่างบางนั้น ตั้งแต่หัวจรดเท้า นี่สินะ คุณผู้หญิงใจร้าย ที่ไล่แม่ของเธอออกจากบ้านกลางดึกคืนนั้น ในคืนที่ฝนตก ซึ่งตอนนั้นเธอก็อยู่ในท้อง จนทำให้เธอต้องคลอดก่อนกำหนด และแม่ของเธอก็ต้องจากไป เพราะน้ำท่วมปอด เธอคิดในใจ พร้อมเก็บความแค้นนั้นเอาไว้ ลึกๆ มัดหมี่ เธอต้องการจะแก้แค้นให้สาสม มัด มัด เสียงของดวงจันทร์ตะโกนดังขึ้น เมื่อเห็นหญิงสาวนิ่งเงียบไปนาน จ้าพี่จัน ไปดูห้องพักกัน มัดหมี่เดินตามจันไปยังห้องพัก เออพี่จัน แล้วคุณอภิชาติล่ะ เธอรีบเอ่ยถาม เพราะจุดประสงค์ของเธอคือ อยากมาเจอพ่อแท้ๆของเธอ เออ คุณผู้ชายน่ะเหรอ นอนป่วยอยู่บนห้องมาหลายปีแล้วนะสิ น่าสงสารท่านนะ ทำอะไรก็ไม่ได้ ดวงจันทร์ตอบยาว ทำให้มัดหมี่น่าเศร้าขึ้นมาทันที ถึงห้อง ถึงห้องแล้ว แต่แคบหน่อยนะ ไม่เป็นไรจ้ะพี่จัน ฉันอยู่ได้ ไม่ต้องห่วงนะ ตีสี่ของเช้าวันต่อมา มัด มัด เปิดประตูให้พี่หน่อย หญิงสาวในชุดนอนผ้ายืด ขาสั้น ปล่อยผมยาวสลวย เดินงัวเงียงัวเงียออกมาเปิดประตู นี่ตารางงานของมัดนะ เธอถึงกับหน้าตาตื่นขึ้นมา เพราะงานนั้นเยอะมาก โห พี่ นี่มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เออ นี่เบาลงแล้วนะแก เอาเถอะ คนจนๆอย่างเราอะ หนักเอาเบาสู้ ทนหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้น ดวงจันทร์แตะไปที่ไหล่บางนั้น เพื่อเป็นการบอกให้กำลังใจ ผู้เป็นสาวใช้คนใหม่ สู้ๆ หญิงสาวยิ้มบางๆออกมา ในห้องนอนที่กว้างพอสมควร บนเตียงนอนที่ผ้าปู ถูกปูขึ้นมาอย่างสองชั้น และต้องมีพลาสติกปูรองทับอีกชั้น ชายชราที่นอนหายใจโรยริน ร่างกายขยับเขยื้อนแทบไม่ได้ เด็กสาวร่างบางๆ ที่ดวงตากลมโต ผิวพรรณดี เดินเข้ามาพร้อมกับถาดอาหาร และยาประจำวัน ทานข้าว ทานยาก่อนนะคะ คุณผู้ชาย เธอรู้สึกดีใจ หรือเสียใจ เธอไม่รู้สึกอะไรเลยในตอนนี้ ว่ามันเป็นความรู้สึกอะไรกันแน่ กับการที่เธอได้มาพบกับผู้เป็นบิดา ครั้งแรกที่อยู่ในสภาพแบบนี้ น้ำตาเธอไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ในขณะที่เธอยกแขนขึ้นปาดน้ำตา ทำให้อภิชาติผู้เป็นพ่อต้องสะดุดสายตากับกำไลทองคำที่แขนเรียวบางนั้น ชายชราพยายามจะพูดแต่เขาก็ไม่สามารถพูดออกมาได้ หญิงสาวรวบรวมสติก่อนจะยกถาดอาหารมาวางข้างๆเพื่อป้อนอาหารเช้าให้ผู้เป็นบิดา เป็นยังไงบ้างครับเช้านี้ เสียงทักทายของชายหนุ่มดังขึ้น มาจากประตูห้องนอนใหญ่นั้น มัดมียิ้มสดใส กลบเกลื่อนคราบน้ำตาที่อาบแก้มขาวนั้น คุณคิน มาก็ดีแล้วค่ะ ฝากป้อนข้าวคุณท่านด้วยนะคะ หญิงสาวแกล้งเลี่ยงเพื่อไม่ให้ชายหนุ่มรู้ว่าเธอเป็นใคร แล้วเธอกำลังร้องไห้อยู่ในขณะนี้ แล้วร่างบางนั้น ก็รีบเดินลิ่วออกจากห้องนอนนั้นไป คะ คะคุณหญิง ตอนเที่ยงเจอกันค่ะ ฝากบอกหนูโฉมด้วยนะคะ ว่าตาคินน่ะอยากเจอคู่หมั้นของเขาจะแย่อยู่แล้ว แล้วเจอกันค่ะ เมื่อเสียงปลายสายวางสายลง มัจฉายิ้มแก้มปริ เธอได้รวบรัด จัดการ ให้กับโฉมฉายลูกสาวเพื่อนสนิทของเธอ กับคินคณิต โดยที่ไม่ได้ถามคินคณิตเลยว่า คินคณิต ต้องการที่จะแต่งงานกับโฉมฉายหรือไม่ เออตาคิน วันนี้ลูกจะไปไหนหรือเปล่า ผู้เป็นแม่ถามขึ้น เมื่อชายหนุ่ม กำลังยกแก้วน้ำส้มขึ้นดื่ม ในขณะที่ทานอาหารร่วมกัน ผมว่า จะพามัดไปสมัครเรียน และจะพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าด้วยนะครับคุณแม่ ชายหนุ่มตอบอย่างจริงใจ เสียงวางช้อนกับส้อมดังแกรก เมื่อคำตอบ ทำให้ผู้เป็นแม่ ถึงกับโกรธขึ้นมาทันที ไปไม่ได้นะตาคิน ทำไมล่ะครับคุณแม่ ชายหนุ่มรีบถามขึ้น ขณะที่มัดมี ก็ยืนถือถาดอาหาร และยืนฟังอยู่ตรงนั้นด้วย ก็วันนี้หนูโฉมกับหญิงลีจะมาทานข้าวเที่ยงที่บ้านเราจะคุยเรื่องแต่งงานของลูกน่ะ ลูกต้องอยู่ เพราะเรามีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกันวันนี้ มัจฉาพูดเชิงบังคับ ทำให้ชายหนุ่มหน้าเปลี่ยนสี นี่ชีวิตของเขา โดนบังคับ ให้ทำตามใจ ตั้งแต่เรียนทำงาน หรือแม้แต่การเลือกคู่ชีวิตงั้นเหรอ เด็กกำพร้าคนหนึ่งที่ถูกคนรวยขอมาเลี้ยงดู ส่งเสียให้เรียนหนังสือ ทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้น นี่เขาเป็นแค่หุ่นยนต์ ที่มาทำเงินให้ เพียงแค่นั้นนะหรือ ชายหนุ่มคิดในใจ แล้วก็ฝืนยิ้มออกมา ครับแม่เขาตอบเรียบๆอย่างไม่กล้าปฏิเสธ สวัสดีค่ะคุณแม่ เสียงโสมฉายในชุดเสื้อสายเดี่ยวเกาะอกสีแดงเลือดหมู สะพายกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพง รีบเอ่ยขึ้น เมื่อเดินเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ สวัสดีค่ะลูก แหม วันนี้สวยจังเลยนะคะ พี่คินล่ะคะ เธอรีบถามหาคินคณิตทันที เมื่อละสายตาจากหญิงชรา นั่นไงลูก มัจฉามองไปที่คินคณิตที่กำลังเดินมาห่างๆ จุ๊บ นี่แน่ คิดถึงจะแย่แล้ว หญิงสาวกระโดดจูบที่ปากหนาของชายหนุ่ม ทำให้คินคณิตรีบผลักเธอออก ทำอะไรนะโฉม น่าเกลียด เขารีบต่อว่า เมื่อหญิงสาวทำประเจิดประเจ้อ อีกอย่างเขาก็ไม่ชอบนิสัยของโฉมฉายเอามากๆ ถึงแม้เขาจะเป็นเด็กนอก แต่เขาก็ชอบความเป็นไทย ส่วนทางด้านมัดหมี่นั้น เมื่อได้เจอกับพ่อแท้ๆของเธอแล้ว เธอต้องการที่จะใช้เวลานี้ ปรนนิบัติรับใช้ ดูแลผู้เป็นบิดา จนทำให้คินคณิตแอบเห็นความน่ารักและความใสซื่อบริสุทธิ์ของหญิงสาว คินคณิตหลงรักมัดหมี่เข้าอย่างหมดหัวใจ และมัดหมี่เองก็แอบรักคินคณิตเช่นกัน แต่เธอก็รู้ดีว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ เธอจึงไม่กล้าหวังอะไร เธอหวังเพียงแต่ว่าจะบอกความจริงกับพ่อและล้างมลทินให้กับปรางทิพย์ผู้เป็นแม่ และเธอก็จะจากไปในที่ที่เธอควรอยู่ ในทุกๆเช้า เธอก็จะปฏิบัติอย่างนี้ในเช่นทุกวัน แต่เช้านี้จะเป็นเช้าที่พิเศษ เพราะตรงกับวันพ่อของประเทศไทย พ่อคะ มือเรียวบาง จับไปที่มือเหี่ยว ที่ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะยกขึ้น เธอยกมือนั้นขึ้นทาบที่แก้มของเธอ พ่อคะ พ่อรู้ใช่ไหมคะ ว่าหนูเป็นใคร หนูเป็นลูกของพ่อนะคะ หนูมากราบพ่อ ชายชรามองหน้าลูกสาว ด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปด้วยความดีใจ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนมือนั้น ไปแตะลูกสาวของเขาได้ หนูมาหาพ่อแล้วนะคะ และหนูก็กำลังจะไป แม่จากเราไปแล้วนะคะพ่อ พ่อจำวันนั้นได้ไหมคะ เธอเว้นวรรค เพราะน้ำตาของเธอได้ไหลพรากออกมา อย่างห้ามมันไม่ได้ แม่จากเราไปตั้งแต่วันนั้น วันที่แม่โดนไล่ออกจากบ้าน เพราะเธอหยุดไปชั่วครู่ ที่จะพูดต่อ พ่อของเธอก็ได้ชักกระตุกอย่างรุนแรง ผู้เป็นพ่อรู้สึกผิดมากที่ทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ อภิชาติเขาได้แนบพินัยกรรม และยกทรัพย์สมบัติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกสาวเพียงคนเดียวของเขา ซึ่งเอกสารนั้นได้ซ่อนอยู่ใต้ที่นอนที่เขานอนทับเอาไว้ มือเหี่ยวค่อยๆขยับทีละนิ้ว ทั้งสองพ่อลูกกอดกันด้วยความเข้าใจ เมื่อเรื่องราวถูกคลี่คลาย อภิชาติได้เจอกับลูกสาวราวกับปาฏิหาริย์ แล้วในที่สุด อภิชาติก็ได้จากไปอย่างสงบ ในอ้อมกอดของลูกสาว พ่อคะ พ่อหลับให้สบายนะคะ หนูสัญญากับแม่ไว้ว่าหนูจะเข้มแข็ง ไม่เป็นไรนะคะพ่อ พ่อไปเป็นเทวดา อยู่คู่กับแม่บนสวรรค์นะคะ แม่ปลางรออยู่ หญิงสาววางดอกไม้เป็นครั้งสุดท้าย ให้กับผู้เป็นบิดา ที่เธอรักและอาลัยยิ่ง เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไป มัจฉา ดีใจจนออกนอกหน้า และเมื่อถึงวันที่พินัยกรรมจะต้องถูกเปิด ทนายมาถึงที่หน้าบ้าน พร้อมกับเอกสารอีกชุด และกำไลทองคำอีกหนึ่งอันที่เป็นกำไลคู่ เมื่อทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตา ทนายได้อ่านข้อความทั้งหมด นี่แก ฉันคิดไว้แล้วเชียว ฉันไม่น่ารับแกมาเลย อีนางตัวดี อีนางตัวร้าย แม่แกตาย ยังส่งแกมาอีกนะ มัจฉา ลุกขึ้นเหวี่ยงวีน ไม่ไว้หน้า เมื่อเธอไม่ได้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของสามี เพราะเธอได้แค่บ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ในชานเมือง หลังไม่ใหญ่ ขอโทษนะคะ ฉันกับแม่ไม่ต้องการอะไร มัดมีสุดที่จะทน เธอต้องล้างมลทินให้กับแม่ของเธอ แม่ได้จากฉันไป เพราะคุณ คุณทำร้ายแม่ของฉัน ที่ฉันมา ฉันต้องการจะมาเจอพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ฉันไม่ได้ต้องการจะมาเอาทรัพย์สมบัติ และอีกอย่าง ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้ว แม่คงมองฉันอยู่ ฉันไม่เอาคืนกับคุณหรอก หญิงสาวพูดออกมาจากสิ่งที่ควรจะพูด เมื่อโฉมฉาย รู้ว่าคินคณิต ไม่มีทรัพย์สินและสมบัติ เธอก็ต้องเปลี่ยนและบอกเลิกกับคินคณิต ไปหาชายอื่น มัจฉาทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ เธอเสียใจจนขาดสติ จนต้องส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการทางจิตต่อไป มัดหมี่ ผมขอโทษสำหรับทุกอย่าง ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น เมื่อหญิงสาวเตรียมเก็บของเพื่อจะออกจากบ้านไป ขอโทษเรื่องอะไรคะ มัดไม่เคยโกรธ แล้วอีกอย่าง เสร็จธุระสำคัญของมัดแล้ว มัดก็ควรจะอยู่ในที่ที่ของมัด แต่ชายหนุ่มเว้นวรรคก่อนที่จะพูดขึ้น แต่ที่นี่คือที่ของมัดนี่ ทุกอย่างมันเป็นของมัด พี่ซะอีกที่ควรจะต้องไป ชายหนุ่มพูดออกมาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย พี่ต่างหากล่ะ ที่เป็นผู้อาศัย พี่ไม่ผิดอะไรหรอกค่ะ ลาก่อนนะคะ พี่คิน เธอปาดน้ำตา แล้วรีบเดินหันหลังไป แต่ทว่ามือใหญ่นั้นกลับดึงรั้งร่างบางนั้นเข้ามาสวมกอดเอาไว้แน่น พี่ไม่ให้ไป ไปไม่ได้นะ เราควรจะอยู่ด้วยกัน แต่งงานกันนะมัด ทุกอย่างมันจบแล้ว แต่งงานกันนะ แต่งงานกับพี่ เราจะช่วยกันสร้างทุกอย่าง ลืมทุกอย่างในอดีตซะ เราสร้างทุกอย่างด้วยกันนะมัด ให้พี่ได้ดูแลมัด และทดแทนทุกอย่าง ที่มัดเคยเจอมา เชื่อพี่นะมัด แขนใหญ่ กอดร่างบางนั้นเอาไว้แนบแน่น มือเรียวบาง กอดตอบอย่างไม่รู้ตัว เธอเองก็รักเขา นะมัด ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มือหนา ได้มาเปลี่ยนจับไปที่แก้ม ทั้งสองข้างของเธอ ที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา แต่งงานกันนะ คนดี มัดจะเป็นเมียแต่งเพียงคนเดียวของพี่ พี่จะไม่มีใคร หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ ชายหนุ่มรู้สึกได้ว่าเธอตอบรับ เขารีบดึงเธอเข้ามากอดเอาไว้ ทั้งสองกอดกันอย่างแนบแน่น ในหน้าบ้านหลังใหญ่ที่ต่อจากนี้จะมีแต่ความรักและความอบอุ่น จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ หากชื่นชอบ เมียแต่ง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องทุกตอนที่ทางช่องนำมาลง สำหรับเมียแต่ง ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ